อ่ะบี้จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะก็คือสนใจค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ถ้าอยากไม่พลาดสาระดีๆนะคะ กดติดตามกดหัวใจให้บี้ด้วยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะบี้จะมาพูดถึง Droprich นะคะ Droprich คืออะไร Droprich เป็น Affiliate Marketing ก็คือเป็นแอปที่รวบรวมสุขภาพและความงามนะคะ อาหารเสริมประมาณนี้ อ่ะแอป Droprich นะคะเป็น Affiliate Marketing หรือว่าระบบ Dropship นะคะค่ะ อ่ะเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกนะคะก็คือนะคะเราเนี่ย เข้ามาทำ Droprich นะคะ แล้วก็ เราก็เอาสินค้าไปแจกนะคะ คนรู้จักนะคะเพื่อให้เพื่อนๆได้ลองทานดู แต่ถ้าเขาชอบนะคะเขาก็ มาสั่งซื้อผ่านแอป แล้วก็เราก็จะได้กำไรตามที่ สินค้าในระบบของ Droprich นะคะ ตามนี้นะคะ แล้ว เราอยากรู้ได้ยังไงว่า รายได้เข้ามายังไงกำไรเข้ามายังไง นะคะ ทาง ระบบบริษัทนะคะ มีสอนกลุ่มฟรีนะคะ สอนให้เรียนรู้ฟรีนะคะ แล้วถ้าพี่ๆอยากสนใจนะคะ ก็เข้ามาเรียนรู้ได้ที่กลุ่มฟรีกลุ่ม New Gen นะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์บี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ทักว่าอยากเข้าไปเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะอ่ะบี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าคุณอยากจะทำ Droprich เนี่ยคุณต้องเข้าไปเรียนรู้นะคะ บี้จะส่งลิงก์ให้สมัครฟรีแล้วก็เข้าไปเรียนในกลุ่มเรียนรู้ได้ฟรีเลยค่ะ